สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาจะแนวทางวันจันทร์ 26 เดือน 1 มกราคมจะ2569จากก่อนสิไปรับชมรับฟังนิเคอิมื้อนี้กะสรุปแนวทางวันศุกร์ 23 กันก่อนจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮา สำหรับนิเคอิรอบเช้าวันที่ 23 เลขเด่นหายหากับ 4 วิ่งลูดจ้า สำหรับผลรอบเช้า 035 ล่าง 46 สำหรับแนวทางของเฮาจับได้ ล่างมา 46 เข่าตรงๆจะตัวเน้นเลย เด่น 4 มา บนมา 3 หาจับคู่พลาดไปจะเด่นหายรุ่นหามาไซวิ่งไซหลุดของเฮายิบจับไปวิ่งไปหลุดมาทางบนทางล่างเลยตัวนี้ เด่นมาขบหมดเลยเนาะทางบนทางล่างจับได้แค่ล่าง 46 ตรงๆตัวเน้นจ้าสำหรับรอบบ่ายเด่น 1 กับ 0 ผลของรอบบ่าย 687 โอ้โหสิว่าเลขเรียงก็ว่าได้เนาะ 6 8 7 9 8จ้า8บน 8 ล่าง 8 7 9 8 โอ้6 7 8 9 เลยตัวนี้รอบบ่ายเนาะ สำหรับแนวทางนิเคอิของเฮาที่ 23 มารอบเช้าจ้าสำหรับแนวทางมื้อนี้มื้อแรกของสัปดาห์ก็ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามา รับชมแนวทางใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีหลายแนวทางจะหุ้น จีนหุ้นห้างเซ็ง หุ้นดาวโจนส์จะฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็มีให้คือกันจ้า เอาสำหรับแนวทางที่มื้อนี้รอบเช้า บ้า แนวทางมื้อนี้ได้เลขชนจ้า โอ้โห ไปทางยากอยู่ตัวนี้เอาตามสูตรเด้อพี่น้องเช้ากับบ่ายได้เลขเด่นโตเดียวกันจะเช้ากับบ่ายเด่น 7 กับ 6 เอาลงให้ตามสูตรเนาะได้เลขชนก็ลงให้แบบนี้จ้า7 กับ 6 วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดของเฮามักตัวได้ชอบตัวใดก็วิ่งลูดได้จ้า จับคู่เด่น7 7 7มื้อนี้ได้เลขชน ขอจับเลขเบิ้ลไว้เลยละกัน 7 2 7 2 2 7 7 9 9 7 7 6 6 7 7 4 4 7สำหรับ 6 6 6 6 2 2 6 6 9 9 6 6 4 4 6 6 8 8 6ระบาย 77 72 27 79 9 7 7 6 6 7 7 4 4 7สำหรับ6 6 6 6 2 2 6 6 9 9 6 6 4 4 6 6 8 8 6ตัวเดียวกันเบิดเลยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า รอบบ่ายเน้น 6 9 9 6 6 4 4 6 7รอบบ่ายเน้น 7 2 2 7 7 6 6 7 7 7 7 2 2 7 6 2 2 6 6 9 9 6เอามื้อนี้7 0 6 0เช้าบ่ายโตเรียวกันก็คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเช้ายันบ่ายเลยล่ะค่ะเนาะสำหรับ7กับ6เนาะจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งก่อนเนาะแต่มีตัวมักอะคอยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้จ้าขอให้เฮงขอให้ปังโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า